สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับจะเป็นกล้องของแบรนด์ Discovery นะครับนะฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวด้วยกันทั้งหมดสองรุ่นนะครับ เป็นรุ่น VTR สามเก้า สามเก้า สี่สิบ นะครับนะครับทั้งคู่เนี่ยจะขยายเท่ากันนะสามเก้า สี่สิบ ฟังก์ชันนะฮะการใช้งานนะครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ปรับในนะฮะท่อท่อยี่สิบห้ามิลนะหน้าเลนส์ก็สี่สิบมิลทั้งคู่นะ ตัวนี้จะปรับเลนตานะครับนะฮะเป็นตัวปรับปรับปรับในนะครับจะต่างกันที่ว่าตัวแรกนี่จะเป็นตัว VTR สามเก้า สี่สิบ ไอ อาร์ เอ ซี ตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้สามเก้าตัวที่สองนี่เป็นตัวสามเก้า VTR สามเก้า สี่สิบ เอ ซี ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับ ตัวแรกนะครับ ท่อเนี่ยยี่สิบห้ามิลหน้าเลนส์สี่สิบมิลปรับใน ตัวนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำนะฮะ up down นะเป็นตัวปรับสูงต่ำ ตัวนี้เขาจะเป็นตัวปรับซ้ายขวานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องหลังฐานนะครับ ใช้ฐาน อาร์ ซี นะครับสองศูนย์สามสอง หนึ่งก้อนนะฮะ ตัวนี้ก็จะปรับความเข้มได้หกระดับไอ้ห้าระดับนะโทษทีครับ นะหนึ่งนะฮะความสว่างสองนะครับสามสี่ ห้านะครับปรับความเข้มของแสงได้ห้าระดับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับอัตราขยายนะครับ อัตราขยายก็เริ่มจากสามเท่านะครับ เนี่ยสามเท่านะฮะ ไปจนถึงเก้าเท่าเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับนะครับ สำหรับสมาชิกบางท่านเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องอ่า สายตาสั้นสายตายาวนะครับนะแต่ว่าถ้าเป็นสายตาปกติไม่ต้องปรับนะครับ เนี่ย ไฟก็จะมีสองสีเห็นไหมฮะเนี่ยไฟเขา นะครับ สีเขียวกับสีแดงนะครับ ช่องนี้ไว้สำหรับเก็บลูกเบอร์สองนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว วี ที อาร์ นะครับ สามเก้าสี่สิบ เอ ซี ตัวนี้หน้าเลนส์เขานี่ก็ สี่สิบ มิลนะฮะ ท่อ ยี่สิบห้า มิล เป็นตัวปรับ ปรับในเหมือนกันนะฮะ นี่ครับ เนี่ย ตัวนี้ปรับซ้ายขวา นี่ก็จะเป็นตัวปรับสูงต่ำ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับตาขยายนะครับ เนี่ย ตั้งตั้งแต่ตั้งแต่สามเท่าเลยนะ ฮะ ปรับไปถึง สูงสุดเก้าเท่านะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับ สำหรับสมาชิกบางท่านนี่นะที่มีปัญหาเรื่องอ่าสายตาสั้นหรือสายตายาวนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับเก็บลูกเบอร์สองเหมือนกันนะครับ เนี่ยเก็บลูกลูกนะครับสำหรับสายล่านะที่ต้องการกล้อง ราคาไม่แพงมากนะครับ แล้วก็คุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสองตัวนี้นะฮะ กันน้ำได้ทั้งคู่เลยนะครับ จริงๆกล้องทั่วไปนะทุกรุ่นนะฮะ กันน้ำได้หมดทุกรุ่นนะครับนะลูกค้าก็อย่าไปแช่น้ำแล้วกันนะครับ ไม่เข้าแน่นอนนะครับนะครับ สำหรับอุปกรณ์เขานะฮะแต่ละตัวนี้เขาจะมี ฝาเปิดปิดนะครับ แล้วก็ ขานะครับเป็นแบบน็อตคู่นะ ขาแข็งแรงหนึ่งคู่นะครับขามีเลือกใช้งานสองขนาดนะครับ มีขนาดสิบเอ็ดมิลกับยี่สิบมิลนะครับ แล้วก็ ระดับน้ำตั้งกล้องตัวนะครับนะครับ แล้วก็ น้ำมันชโลมปืนหนึ่งขวดนะครับนะตัวนี้ประโยชน์เขาก็คือ ป้องกันสนิมนะครับช่วยในการหล่อลื่นนะฮะ ยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์นะครับทั้งปืนสั้นปืนยาวนะครับหนึ่งกระปุกนะครับแถมให้นะครับ แล้วก็ สำหรับรุ่นรุ่นนี้นะเนี่ยเขาจะมีฐานนะครับ แถมฐานให้สามก้อนนะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นที่มีไฟนะครับ สามก้อนนะครับ เอ่อสองตัวสองตัวขนาดสองตัวนี้ขนาดเท่ากันเลยนะทั้งสองคู่นี่แหละขนาดเท่ากันเลย นี่นะ เอ่อน้ำหนักก็ นะฮะสามร้อย สามสิบสามร้อยสามสิบ นะฮะ กรัมนะฮะ ความยาวก็อยู่ที่สามร้อย ศูนย์ห้ามิลลิเมตรนะครับ เขาจะมีคู่มือนะครับ เนี่ยมีคู่มือเขาแล้วก็ พร้อมกับผ้านะครับเนี่ยมีผ้านะครับ ใบรับประกันสินค้านะครับ สินค้านะครับ ถ้ามีปัญหานะครับภายในสามสิบวันนะครับทางร้านนะครับ เคลมนะฮะ เปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับนะครับ ตัวนี้เขาจะมีปากกา L ด้วยนะครับลืมบอกนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับราคานะครับพร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้านะครับก็สามารถเข้าไปรับชมนะฮะที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับ กดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับทางร้านเราก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ยมาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ